เฮ้ย มีคนติดต่อให้ผมไปรีวิวเสื้อทีมชาติไทยปี 2024 ตัวใหม่ของ Warrix ครับ
คนนี้เลยเหรอ
เออที่จะไปถ่ายคอนเทนต์กลางวันเนี่ยมึงเป็นคนดันมันไงไม่เขาได้ดีถึงทุกวันนี้
โอ้ โอ้ขนาดนี้เลยเหรอไอ้นี่อินฟูที่ผมแนะนำคุณนี่หว่า
ใช่
ผมเงียหงเรือจ้าง
นี่ Warrix เขาส่งมาให้ไอ้นี่เลยนะ
เดี๋ยวไปติดตามจานใหม่เขาถ่ายเสื้อ Warrix ชุดใหม่ของทีมชาติไทยเป็นยังไง
เสื้อทีมชาติไทยตัวใหม่ นี่ครับ ดูครับ Warrix ใจใหญ่ครับ เขต player ก็ไม่ได้ให้เขามา เฮ้ย นี่เขายังไม่ได้แกะเลย เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ต๊อก อันนี้พี่เขาไปรับ พี่เอส พี่เอส มาแล้วครับ ตอนนั้นเขาบอกว่า ให้กูถ่าย สรุปจะได้ใส่ไหมเดี๋ยวไปดูดิอ้าวเฮ้ยดิอ้าวเฮ้ย
ทำไอ้เนี่ยนะสาระกันนะ กลับมา
ขำใหญ่ขำใหญ่ แล้วบอกว่าให้กูถ่าย กลับบ้านแม่ง ไม่ได้ถ่ายแล้วกู บอกจะให้กูมาถ่ายเสื้อทีมชาติไทยตัวใหม่ แล้วก็เนี่ยนัดมาเนี่ยวันเสาร์เนี่ยบ่าย 3เนี่ยกูมาตรงเวลาเป๊ะนะ พอมาถึง มีอินฟูคนอื่นมาถ่ายให้แล้วเอากูมาไหม ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวว่ากูประชดไป มันจะมาขำ รู้ยังเนี่ยตัว ได้แล้ว หาเฟรมเข้าไปดู แล้วกูก็ยืนอยู่ตรงนี้ไม่เห็นกูเลย
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้
ไม่ง้ออะไรแต่ใส่เสื้อเก่าที่รีวิวก็ได้
เออเอาเสื้อนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรเว้ยทีมชาติไทยเหมือนกันกูใส่เสื้อเก่ารีวิวก็ได้
Move จากอะไรเดิมๆ Move จากความผิดหวัง Move จากสิ่งที่เคยผิดพลาด Move จากทุกเรื่องราว Move ไปสู่ การเปลี่ยนแปลง ได้เวลา Move
ตอนนี้กูว่ามึงได้เวลา move แล้วเขาไม่ได้จ้างเรามึงจะมาอ่านเสียงหล่ออะไรของมึงขนาดนั้นนะลุกเลยลุกเลยนี่เดี๋ยวอ่านให้ฟัง move จากสิ่งที่การเปลี่ยนแปลง move จากทุกเรื่องราวจากเคยผิดพลาด move สู่เส้นทางใหม่ได้เวลาเฮ้ยกูว่ามึงมาอ่านเหมือนเดิมดีกว่า
ได้เวลา Move Move สู่เส้นทางใหม่
Move ถึงจะเป็นเกรดเชียร์399 บาท แต่กูก็ยังได้ถ่าย
Move จากลายเส้นเดิมๆสู่ Pulse ลายเส้นแห่งชีพจรหัวใจที่พร้อมสู้กับวันใหม่ๆต่อจากนี้ ได้เวลา Move ไปด้วยกัน Warrix Thailand National Team 2024